Design job มันผิดตั้งแต่แรก ผมยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลฝ่ายขายหน่วยรถนะ มีหน้าที่ทำอะไรรู้ไหมครับ คอยติดตาม GPS คือนั่ง monitor GPS ว่า เอ๊ะรถคันไหนไปถึงไหนมันเข้าผิดที่ผิดทางอะไรไหมอะไรเงี้ย มีหน้าที่แค่นี้ เขาบอกอาจารย์แล้วจะวัด KPI เขายังไง แล้วเขาก็มีหน้าที่แจ้งหัวหน้าเซลล์ว่าเออรถคันนี้มันช้าไปนะ มันเข้าผิด route นะนู่นนี่นั่น ผมบอกว่าจริงๆอ่ะKPI น่ะถ้า design job ผิดตั้งแต่แรก KPI ก็ช่วยไม่ได้ครับ ถ้าเราจ้างคนมาหนึ่งคน แล้วมีหน้าที่แค่มานั่งติดตามดู GPS แล้วก็รายงานผลว่าใครเข้าเร็วเข้าช้า ผมก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะเป็น job นะครับ อ่ะก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า คำว่า job มันคือเขาเรียกว่ากลุ่มงานหลาย ๆ กลุ่มงานอ่ะภาษา HR เราเรียกว่า task ก็คือกลุ่มงานหลาย ๆ กลุ่มงานเนี่ยมารวมกันเรียกว่า1 job อ่ะใน1 task เนี่ยมันจะประกอบด้วย activity ก็คือกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าผมแค่เป็นพนักงานสแตมป์เอกสารเข้าเอกสารออก อันนี้เราไม่เรียกว่า job มันคือกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม แต่ผมสแตมป์แล้วผมทำอะไรอีก ผมก็ไปสรุปรายงาน นอกจากสแตมป์สรุปรายงาน ผมต้องไปประสานงานกับหน่วยงานนี้ ผมต้องทำอะไรหลายอย่าง อันนี้เราเรียกว่า1 task task ก็คือหมายถึงรวมๆหลาย ๆ กิจกรรมเข้าด้วยกันครับ แล้วมันถึงเป็น job ผมก็เลยบอกว่าถ้าเรา design job แคบเกินไปเนี่ย KPI มันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ